คำถามเพิ่มเติมว่าเป็นมะเร็งควรงดโปรตีนจากสัตว์ทุกชนิดเลยใช่ไหมคะ รวมทั้งไข่ไก่ด้วย
เป็นมะเร็งควรงดโปรตีนจากสัตว์ระยะของมะเร็งเนี่ยนะครับ เราจะกำหนดอาหารตามระยะของมะเร็งหรือตามระยะที่มีการรักษานะครับ มะเร็งทุกชนิดเราใช้การควบคุมโปรตีนเป็นหลัก ถ้าในระยะเริ่มต้นที่เรารู้ว่าเราเป็นมะเร็งละ เช่น คลำหน้าอกเจอก้อนที่มันหน้าตาน่าจะใช่ทำเมมโมแกรมแล้วยังไม่เจาะชิ้นเนื้อหน้าตาบ่งบอกว่าค่อนไปทางมะเร็ง นะครับ อาหารที่แนะนำเลยคือให้ ลดหรืองดโปรตีนให้น้อยที่สุดหรือ zero protein
ค่ะ
นะครับโดยที่เหลือก็คือกินอาหารตาม ตามหมู่ สุขภาพของตัวเองก็คือว่า ถ้าคุณไม่เป็นเบาหวานคุณก็กินข้าวกล้องเป็นหลักนะกินข้าวพอดีพีดีที่น้ำหนักคงที่นะกินกลุ่มแป้งที่ไม่แปรรูปกลุ่มแป้งที่แปรรูปเนี่ยมันจะเป็นน้ำตาลได้เร็วการกินเป็นน้ำตาลได้เร็วเซลล์มะเร็งก็จะได้น้ำตาลเป็นอาหารนะครับ
อืม
แล้วเราก็จะไม่กิน แป้งแปรรูปเช่น กินมันก็กินมันอย่ากินเฟรนช์ฟรายอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ถัดจากการกินข้าวก็กินผัก
ค่ะ
กินผักให้กินทุกผัก นะครับกินทุกผักเนี่ยก็จะมีข้อดีของผักต่างๆอย่าไปคิดหาสรรหาผักวิเศษกินผักนั่นสิผักนี่สิรักษามะเร็งเอานั้นถ้ามีมันคงจะมีคนสบายดีเยอะนะครับแต่ยังมีแต่ว่าก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมีความกังวลกับการกินผักปนเปื้อน นะครับแต่นี้ถ้าเราพอมีปัญญาเราก็ ก็ปลูกผักเก็บผักนี่ที่ปลอดภัยกินแต่ว่าผักปนเปื้อนในในลักษณะที่กังวลก็คือพวกสารเคมีพวกยาฆ่าแมลงต่างๆที่ปนเปื้อนเราก็ใช้กระบวนการล้างผักแช่ผักให้ให้สะอาดนะเราก็ยังกินผักสดได้เพราะว่า ตัวยาวิตามินต่างๆที่อยู่ในผักสดเนี่ยจะเยอะกว่าผักสุก นะครับจะเยอะกว่าผักสุกเพราะฉะนั้นเราอย่าไปกังวลของการกินผักด้วยกลัวสารเคมีต่างๆนะครับ อันถัดมาก็คือการกินผลไม้อย่ากินผลไม้รสหวานนะผลไม้ทุกผลไม้มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบเพราะฉะนั้นการกินผลไม้โดยเฉพาะน้ำปั่นผลไม้ซึ่งน้ำตาลอิสระละการดูดซึมน้ำตาลเร็ว เซลล์มะเร็งก็จะได้น้ำตาลเร็วนะครับ ส่วนโปรตีน ให้งดให้น้อยที่สุดนะถ้างดไม่ไหวผมก็แนะนำว่าให้กินโปรตีนจากเห็ดก็พอซึ่งเห็ดเป็นเป็นอาหารที่มีโปรตีนไม่มากนักอย่างเช่นเห็ดหูหนูโปรตีนประมาณไม่เกินห้าเห็ดออริจิสามถึงห้าเนี่ยนิดเดียวนะเรากินขีดหนึ่งของเห็ดสดเนี่ยมันได้โปรตีนห้าน้อยกว่าไข่ลูกหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้เรากินโปรตีนจากอาหารแล้ว
อืม
กินให้พอได้กินนะครับ เสร็จแล้วก็กลุ่มน้ำมันก็กินได้นะ กินในปริมาณปกตินะครับ เพราะฉะนั้นอาหารกลุ่มนี้สำหรับคนไข้มะเร็งที่ยังไม่ไม่ได้รักษาอะไรนะครับ ระยะของโรคประมาณนี้ หรือระยะที่รักษาแล้วจบการรักษารอติดตามผล แล้วก็ย้ายกลับมากินอาหารแบบ zero protein ต่อ หรือโปรตีนต่ำๆประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดต่อวัน นะ หนึ่งถึงสอง ขีดต่อวันก็ชั่งของสด เอาเห็ดมาขีดหนึ่งเอามาทำกินทั้งวัน เอาเต้าหู้มาขีดหนึ่งเอาทำกินทั้งวันนะครับ เป็นต้น ตอนนี้เราก็ต้องกินโปรตีนจากแหล่งพิเศษเสริม ก็คือกินกรดอะมิโนเพื่อให้เราไม่ขาดทุนโปรตีน
อืม
นะครับ เพราะว่ายังไงเสียร่างกายยังต้องการโปรตีนเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพื่อเป็นภูมิต้านทาน เพราะว่าภูมิต้านทานของเราเอนไซม์ในต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยเป็นโปรตีนเป็นส่วนประกอบ แม้เซลล์มะเร็งต้องการโปรตีน แต่เราก็ต้องการโปรตีนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องการโปรตีนปริมาณจำกัด จำกัดที่ทำให้เราไม่ขาดสารอาหาร เพราะฉะนั้นการวัดว่าเราขาดสารอาหารไหมเจาะเลือดอย่างเดียว เจาะเลือดดูว่าค่าอัลบูมินในเลือดซึ่งเป็นโปรตีนในเลือดที่สำคัญเนี่ยค่าอยู่ในเกณฑ์ปกติคือมากกว่า สามจุดห้า งั้นการกินอาหารที่สูตรโปรตีนต่ำๆแล้วโปรตีนในเลือดปกติ เราก็ไม่ขาดสารอาหาร เพราะฉะนั้นคนไข้บางคนจะเข้าใจว่าโอ้การไม่ได้กินสัตว์ การไม่ได้กินไข่ เราจะขาดสารอาหาร จริงๆไม่ใช่ นะเราจะวัดดูผลเลือดของของการกินโปรตีน ซึ่งในคนไข้ไตเราจะรู้จักดีคือค่า บี ยู เอ็น
ค่ะ
ของเสียจากการกินโปรตีน คือเรากินโปรตีนทุกอย่างในอาหารเนี่ยกินเข้าไปแล้วมีกระบวนการย่อยเกิดขึ้นจะมียูเรียเกิดขึ้นในร่างกาย ซึ่งเป็นสารพิษจากการย่อยโปรตีน ตับเราก็จะเปลี่ยนยูเรียเนี่ยเป็น บี ยู เอ็น
อืม
แล้วก็ให้ไตขับออก นะในกระบวนการเนี้ยร่างกายเรากินโปรตีนอย่างไหนก็ช่างก็จะมี บี ยู เอ็น เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราเราวัดว่าเรากินโปรตีนต่ำแค่ไหน เรา บี ยู เอ็น ต่ำๆซึ่งคนไข้ไตวายก็จะรู้ดีถ้า บี ยู เอ็น ต่ำๆไตฟื้นเร็ว
อืม
นะในคนไข้มะเร็งก็เหมือนกัน ถ้าเราตรวจเลือด บี ยู เอ็น ต่ำๆแสดงว่าเรากินอาหารถูกต้องละสัดส่วนของโปรตีนจากอาหารน้อยมาก
ค่ะ ของเสียน้อยค่ะ
ของเสียน้อยเพราะว่า บี ยู เอ็น ก็เป็นสารพิษต่อร่างกาย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราเรากินโปรตีนน้อยสารพิษน้อยร่างกายมีโอกาสฟื้น แต่เราไม่ได้กินจนกระทั่งเราขาดสารอาหาร
อืม
ถ้าถามว่า งดทุกชนิดไหมงดหมด ไข่ก็งด ไก่ก็งด ปลาก็งดนะไม่ไม่มีคำว่าโปรตีนดีสำหรับร่างกายในกรณีที่เราเป็นมะเร็งที่ต้องควบคุมโปรตีน
อื
นะครับ
ม
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ